สวัสดีครับผม ช่างแป๊ะแสงจันทร์นะครับ ก็วันนี้เอางานพานท้ายมาให้ดูนะฮะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไม้มะค่าโมงนะฮะไม้มะค่า จับทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ ด้านนี้แกะเป็นลายไทยนะ เมื่อวานยังไม่ได้ลงสีก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ทำสีเรียบร้อยนะครับ ก็จะเกิดเป็นมิติขึ้นมาเนาะ พอดูได้ครับ สองข้างเหมือนกันนะครับกระโจมมือ งานแกะมือนะครับ ด้านนี้ขอเป็นใบเมเปิลนะฮะ โอเคครับผม เอามาให้ชมกันแค่นี้เนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดลูกกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะฮะช่องทาง YouTube เนาะ เบอร์โทรหรือว่า ID Line ก็ 0611977175 นะฮะ ขอบคุณครับ